ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ผมยืนอยู่ใต้อาคาร ขององค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ทำด้วยเนื้อสำริด หมายความว่าผู้ที่มากราบไหว้ จะมีผลสำริดในเป็นมงคล นี่ซึ่งใต้อาคารนี้ก็จะด้านหลังของผมจะเป็นเทพเจ้า กวนอู เทพเจ้ากวนอูเนี้ยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์สุจริต นะซึ่งชาวจีนพ้นทะเลจะมีความศรัทธาในองค์ท่านมาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้าสู่อาคาร ของเทพเจ้าโชคลาภแล้วเราก็จะเห็นเทพเจ้ากวนอูองค์ใหญ่อยู่ด้านในนี้และมีอีกองค์หนึ่งที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเดินตามผมมาครับ ด้วยดวงชะตาในปี 268 ซึ่งอย่างที่เคยบอกกับทุกท่านว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้น โชคชะตาของทั้ง 12 ราศีก็คือตั้งแต่ปีชวดยันปีกุล นะครับจึงไม่ควรประมาทเรื่องของเงินเงินทองทองดังนั้นการที่เรามีโอกาสได้มาขอพร ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตาถือว่าเป็นการเพิ่มพูน ดวงชะตาให้เรามีโอกาสดีๆนะมีโชคดีๆมีผู้อุปถัมภ์ดีๆค้ำคูณในดวงชะตาชีวิตให้เราจากผู้ที่มีปัญหาการเงินกับสมบูรณ์ขึ้นในเรื่องของเงินทองและโชคลาภดังนั้นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตราไฉ่ซิงเอี๊ยะองค์นี้ถือเป็นเนื้อสำริดนะครับและเป็นปรางมหาจักรพรรดินะครับที่จะให้ท่านได้กราบไหว้ในค่ำคืนของวันที่ 28 มกราคม นะครับเพื่อเป็นรอยต่อระหว่างปีมังกรเข้าสู่ปีมะเสงนะครับและเป็นการต้อนรับที่ท่านเสด็จเข้ามาในโลกมนุษย์ ในเวลา 23:09 น.และเป็น ทิศที่ท่านเสด็จมาโดยตรงคือทิศเหนือปีนี้ขอให้ทุกท่านมาเพิ่มพลังเรื่องของการต้อนรับไฉ่ซิงเอี๊ยะเสริมดวงการเงินในปีที่เศรษฐกิจการเงินธุรกิจนะที่มีอุปสรรคจากร้ายกลายดีเป็นมงคลชีวิตครับ